แล้วก็มาลอกดินออกนี่แหละเอาดินตรงเนี้ยหนาประมาณคืบกว่าๆนี่แหละครับที่ลอกออกข้างล่างเป็นทรายทั้งหมดไงทรายกับกรวด ซื้อไว้ทั้งหมด16รถดัม16คันนะครับไม่ใช่6คันไม่ใช่คันเดียวนะ กองทรายกองนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ผืน เดี๋ยวก็ค่อยๆทำวันละหน่อย ก็คิดว่าปูนซีเมนต์ อย่างน้อยวันละ1ลูก1กระสอบ อาจารย์ทำได้นะ วันละ1กระสอบเนี่ย7วัน7กระสอบก็ได้มาเกือบครึ่งอ่างแล้ว ครับทำไปเรื่อยๆ ด้านนี้ ด้านข้าง ฝั่งนี้เดี๋ยวทำเป็นสไลเดอร์ ลงมานี่เลยให้เด็กเล่นได้เผื่อเราส่งของก็ส่งทางสไลเดอร์ตรงนี้ได้ด้วยต่อไปเนาะที่จริงอะทำสไลเดอร์ก่อนจะดีที่สุดเลย